จีบผู้หญิง <laughs> จีบอยู่ในดิสด้วย <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาจีบผู้หญิงนะครับ ซึ่งเราสี่คนทั้งสี่คนนี่ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนเราจะมาจีบนะครับ แล้วแบบว่ามีผู้หญิงคนเดียวแต่ชาย สี่คนนะครับสี่ลุมหนึ่งถือว่าไม่ลุม <laughs> ผมจะไปว่าลุมแบบว่าลุมจีบอะไรเงี้ยพิมพ์จีบพิมพ์จีบจีบจีบนะครับสี่คนเรา โอเค เดี๋ยวเราจะไปกดเลยนะครับ ว่าคลิปนี้มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ ไหนคนไหนคนไหนเอาคนไหนคนนี้นะคนนี้เอ้ยลุมคนนี้คนนี้คนนี้มามามาดีครับ <laughs> อ้าวดีดีดีครับดีครับมาเฮ้ยสี่คนเราสี่คนเราไอ้ออม ออมมา
เข้าเกมเลย
โอ้ผม ผมไม่กล้าว่ะผมกลัวโดนด่า
จีบได้ไหมเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีมีท่าให้ดอกไม้ปะพวกเองอะ
มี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 
ไม่มีผมไม่ได้ซื้อ
เฮ้ยเอ๊ะให้ให้พร้อมกันเลยเรา
นับพี่นับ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 
นับนับนับ
เอานับนะนับนะนับนะ หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่คนลุม นี่ละ
จะมีพี่
เอาคนไหนอะ ผมรวยนะน่ารักทุกคนเลย จีบได้ไหมครับ
ต่อยเสื้อทองเหรอ ต่อย
จีบได้ไหมครับ
เสื้อทอง
น่ารักเอ้ยอีกรอบอีกรอบนึงอีกรอบนึงหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวกดท่าไม่ติด
ขำขำขำ
โอ้คนอื่นมามุงเต็มพี่เราย้ายย้ายย้าย
ขำ มีแฟนไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยยังค่ะเฮ้ยยังค่ะแล้วก็พูดเลย
ตรงนี้
จีบ
โอ้มีแต่คนมามุงเราเลยว่ะพี่
ได้ไหมครับ จีบได้ไหมครับ
ปั๊บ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 โอ้แต่งตัวโคตรไก่อะ
ไม่ไม่ไม่เรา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 แยกก่อนเราแยกก่อนเราเราเราก็แยกอะไรกันก่อน นี่นี่คนนี้คนนี้นะนี่คนนี้คนนี้คนนี้
แล้วไก่บ้าเลยสื่อทาตาแต่ท่าน
คนนี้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 มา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 
โอ้โห
ให้ท่านดอกไม้พร้อมกันมามาเรียงกันเรียงกันให้ดอกไม้
เอามันล็อก
ให้ดอกไม้
บอกแล้วว่าไม่มีท่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล้อมล้อมล้อม
จะ
นะหนึ่ง
เอา
สองสาม
เตะยอดหน้าให้
เอาไปเอาไปหนึ่งสองสาม
เตะยอดหน้า
ตรงนั้น
เขาออกไม่ได้อ้าวก็ออกไม่ได้
เขาบอกเลย
เฮ้ยเขาออกอ่ะเฮ้ยนี่คนนี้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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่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 เอานี่
เรียกกันเรียกกันใครใครมีใครมีท่าใครมีท่ามาข้างหน้าใครมีท่ามาข้างหน้าเอ้าเน็ต
นี่นี่
อ้าวเน็ตโอ้โคตรอุปสรรคเลยทุกคนโคตรเน็ต
ไอ้ผมไปข้างหลัง
เอาให้ล่วง
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต เน็ตพี่เก้าเก้าโอ้จะมาจีบสาวเจ๊ถอดปลั๊กเน็ตกูปะเนี่ย แล้วเราจะให้ดอกไม้พร้อมกันเว้ย มา
ไม่มีดอกไม้ไม่
ไม่เป็นไรหนึ่ง
ไปครับไป
สองสามให้ หนึ่งสองสามให้ อ่ะ มามามาเอ้ยเราพิมพ์เลยพิมพ์เลยดี
เดี๋ยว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 
ดี ดีดีดีครับชื่ออะไรครับ เฮ้ยลุมจีบเลยลุมพิมพ์เลยลุมพิมพ์เลยลุมพิมพ์เลย มีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ
ไม่ต้องชัดแล้วจังหวะนี้
เราตอบแล้ว
ถึงตัวผมจะดำแต่การกระทำของสีชมพู
<laughs> เอ้าเขาไม่ตอบเราอ่ะเขาไม่เรียกกับเราเลยอ่ะเฮ้ยทุกคน
ผู้ส่งแล้ว
ทำตามพี่หนึ่งสองสามหันมาข้างหลังปุ๊บ จีบคนนี้หนึ่ง หนึ่ง
เก่งจ้า
เอ้าเขาดิ
ไปไหน
แรงแดงด้วยดิ
ตาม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 
เฮ้ยตาม
นี่มันโดดโดดโดด
ตาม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  ตาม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 
ตามไปตามไป
ตามตื้อ
ตาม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  ไปเลยตามเลย เฮ้ยเขาวิ่งหนีอ่ะโอ้หัวม่วงวิ่งหนีโอ้หัวม่วงวิ่งหนีโอ้ยผู้หญิงนี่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 
อืม
มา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 ให้ดอกไม้พร้อมกันให้ดอกไม้พร้อมกันหนึ่งไอ้ออมอยู่ไหน ออม
ออมมาช้าออมเน็ตบิน
ออมมาออมมาออม
ล้อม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 
หนึ่ง สองสาม
ได้
เฮ้ยเอ้ยพี่ไม่พี่ไม่ดี
อืม
เดินเดินด้านหลัง
ดีครับไอ้คนนั้นเขาบอกว่า ดีครับ เขาจะเคยคุยเราปะดูดิ ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้ต่อให้ดอกไม้อันนะ เอ้าเธอไม่คุยกับเราเลยเธอ เชอ เชอ เอ้าเธอไม่คุยอ่ะเฮ้ยเขาพิมพ์ว่าอะไร สวัสดีครับ <laughs> ฮ่านี่ถามแล้วเหรอจะถามใครเราหันหน้าใส่เนี่ย <laughs> ใช่ ใช่ อืม
โคตรชั่วเลย
อ่าเดี๋ยวดิเขาจะตอบว่าอะไรใช่
ออมหลอมไม่ไม่ธรรมดา
น้ำเอ้ยน้ำเอ้ยอยากกินน้ำจัง
ไม่ไม่ ไม่คิดเหมือนผมอ่ะ
ไอ้ออมบอกนี้
ไอออม
เขาขำ เขาขำเราอ่ะโอ้แล้วปัดได้ไม่ไอเดีย
มาเอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม ผมรวยนะ ผมรวยนะ เขาเป็นไงอ่ะผมรวยนะผมรวยนะ
ผมคุยแล้วแก
ชื่อรวยหนึ่งสองสามให้
ไม่ทัน
เขาโดดอ่ะ
เย้เย้
ไอ้
ไม่สวย
<laughs> โอเคโอเค
เดี๋ยว
ถ้าอยากให้ผมไปทำคลิปอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเนาะแล้วคลิปต่อไปผมจะแต่งตัวผู้หญิงเป็นจีบผู้ชายแล้วกันดูเดี๋ยวผมจะดู
ใช่
reaction ของเขานะครับเนาะว่าจะเป็นยังไง <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมเนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไม่รู้ผมจะพูดเร็วแต่ต่อไป โอเคไปละรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ
งานทุกคนนะครับผม